สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับช่องเลาะหมอลำมาเลาะอัปเดตบอสบอยซอแอนมื้อนี้เป็นมือดีงามเรื่องงามยามดีของบอสบอยซอแอนมื้อนี้ตั้งแต่เช้าพี่น้องทำพิธีกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็นำพระเข้าโรงแรมนำโอ้ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีอีดีพี่น้อง ฝนก็ตกมาปล่อยๆได้ในช่วงเช้าโอ้ถือว่าอย่าว่าเป็นอุปสรรคเด้อนี่ล่ะคือความชุ่มฉ่ำความชุ่มเย็นกันว่าน้ำเทวดาตัวเนี่ย โอ้นะครับเป็นน้ำมนต์เทวดาโปรยปลายลงมากับพิธีตั้งแต่เช้าสุ่มซ้ำสุ่มเย็นโดนว่าโอ้เย็นไปหมดเนื้อหมดโต น้ำนะครับคันมองไหนมีน้ำมันก็งามไปหมดเด้ เขาบ่มีน้ำมันงามบ่มันบ่งามเด้นะครับนั่นก็คือเริ่มต้นนะครับถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีกับบรรยากาศแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็มีช็อตนึง นะครับก่อนสิเริ่มเนี่ย บอสบอยเพิ่นเว้าความฝันซอยแอนก็เว้าความฝันบอสบอย ให้แม่แตนฟังให้ทุกคนฟังนะครับในวงเสวนาล่ะพี่น้องไปฟังว่าฝันแบบใดตีความหมายแบบใดพี่น้องไปฟังไปฟัง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดจงอโหสิกรรมให้อภัยและอำนวยอวยพรอำนวยอวยชัยให้ข้าพเจ้าและบริวารมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขและรอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเทอญ
สาธุ
สาธุเด้อมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเพิ่นว่าเอิ้นว่าเป็นวันอธิบดีลูกขอสักการะบูชาเทพเทวาเทวดาทั้งหลายเขาบูชาป่าเขาบูชาดินเจ้าป่าเจ้าฝนเจ้าลมเจ้าอากาศเจ้าภูเจ้าผาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงภูมิเทวดารุกขเทวดาอากาศเทวดาเทวดาสาธุ พรหมยักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายผู้รักษา สถานที่มื้อนี้ลูกขอ สักการะบูชาด้วยเครื่องสังเวยที่เป็นมงคลทั้งหลายนี้ขอให้ท่านโปรดจงมารับและอนุโมทนา ให้แต่ลูกแต่หลานเมื่อท่านรับแล้วโปรดจง ดลบันดาลให้เกิดความสำเร็จอย่างสูงสุดกับสถานที่หม่องนี้ลูกหลานก็ได้มาขอเพิ่งขออาศัยตั้งแต่มือก่อสร้างตั้งแต่มือเริ่มต้นจนมาฮอดมื้อนี้เอิ้นว่าสำเร็จดีแล้วสมบูรณ์ดีหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นโรงแรม เพื่อให้บริการเพื่อเป็นการประกอบสัมมาอาชีพ ให้ได้เงินได้ทองได้ชื่อได้เสียงได้ ลูกค้ามาใช้บริการหลายๆ เปิดออกไปนี่ให้มีคนนับหน้าถือตายกย่องสรรเสริญสิบบ้านซาหาบ้านลือคนได้ยินชื่อยินเสียงแล้ว ให้หลั่งไหลเข้ามาอยากมาเห็นอยากมาพ้อ ให้ได้เงิน ให้ได้ทอง ให้ได้ชื่อได้เสียงได้สมบัติ ให้รักษาสมบัติทั้งอดีตชาติและปัจจุบันให้ลูกให้หลาน แล้วก็ให้ลูกหลานได้มีบุญวาสนารักษาสมบัติของตัวเองทั้งอดีตและปัจจุบัน ให้เทพเทวาเทวดาทั้งหลายโปรดจงประทานพรให้เกิดความสำเร็จให้เพิ่มให้พูนเงินคำกำแก้วหรือชื่อเสียง
ยังได้ฝันอีกไง
ฝัน
โอ้
เป็นฝันว่ามีเทวดาเอาถุงทองมาให้
แต่ ไม่เคยฝันแบบนี้นะส่วนมากจะแบบละเมอ
เอาถุ งสีทองมา
ตอนเด็กๆก็ฝันเองปล่อยย่างไงกูรู้เลยไปฝันเอง
เปิดออกมีแต่ทองแล้วก็ถุง
เป็นหัวเลยนี่ เผยออกมา
เป็นพ่อ
พี่เอกก็เลยว่าอะไรนะ
แล้วผมก็เอาพร้อม
ตีฝันมา
นะ
ตีฝันมา
เดี๋ยวฝันมาเลยต่อยข้อตอน
บอกงั้นว่าตีฝันมาไงหนีได้ท่อง
เอามีน้องแน่นอนค่ะ
เอ อ
ได้รับแม่กับปั๊มมาได้ใส่พระองค์หน่อยๆมันนี่
เออ
หายากจริง
ทำไมสิแมนละบ่ ทำไมสิแมนละบ่
อยากให้เพื่อนนี่เนาะแต่คนหนึ่งมันคน
แต่หนาเนี่ยมันงามกว่านั่นเนาะ
หน้าบ้าน
สิบ่ได้แก้กันใช้รถที่สมตะ
50 บาทนะเนี่ย
เออเกียร์หน้าบ้านนี่มั้ง
แลนตะแลนตะแลน
ไว้เนาะมันเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเด็กเขาพูดตัวนั้นออกเออ
โอ้ บัก
ถ้ายางบ่ได้เนาะใจรถที่สุด
อันนั้นมันเอาห้อง 80 อยู่นี่
เอาเสียบเอาอันอาพระมาผูกแอวไป
คนบอกว่าเอาผมที่อยากไปตรงไหนทำไมผมอยากนี่เหมือน
อืม
ผมกับคนบ้านผมมาเบิ่งแห่ทำไมแล้วบอก
อืม
ฟันเมื่อใด
แล้วบอกดีตัวบักหนัง
ฟัน
ฝันเมื่อคืนนี่
แห้ง
50 บาท
หลักการปลูกแม่เรา
ตื่นเช้าขึ้นมาเพราะว่าเขาฝันดีว่าซั่นเอ้าฝัน
คนละฝีมือเลย
อืม
ว่าไง
บักหนังดินเหนียวดินเหนียวปลูกอันนี้เขาเคี่ยวดินเหนียวออก
ก็บ่บ่ทันเว้านะเว้านี่ล่ะ
อืม
อันเศษ
ฟันว่า
เอ็ดเนาะ เขาเคลียร์ซอยดินเหนียวกันมันเศษ
เขา เอาถุงยาม
เขาก็
เอ็ดออก
เทวดา
ออกทั้งถัง
เอาถุงยามให้เพิ่
แมน
50 บาทไหม
นเคยออกมีแต่
อยู่ขึ้นมา
มันห่องมันเจ็บ
ต่อยแต่ท้องกับพระ
ตอนมันก็ดี
ต่อมัน
ดี
โอ้แม่แม่
หนูก็ท่าอยู่เดะคือบ่ฝัน
ในฝันแล้วยิ้มเลยบ้าง ยิ้มโลด
ผู้ที่ให้ก็เป็นผู้ฝันเองนะจ๊ะ บ่แม่นผู้ขอเด้ ผู้ให้
แล้วนางถามนี่อย่างกับนี่ถ้อย หลายสีอ่ะเรียนสาว มีบ่
เป็นทอง
มีกระทอง
ห้อง ที่ได้ดูใต้ แล้วเลยฝันแบบนั้นนี่หลี ตอนนั้นมันเป็นต่อยนี่ไงกลมๆเลย
พี่น้องคันฝันแบบนี้โบราณเพิ่นว่าจังใดก็ได้ลูกเด้ได้ลูกอย่างแน่นอน โอ้จังใดก็ขอให้เป็นจริงขอให้เป็นดังความฝันโบราณที่เพิ่นว่าได้สร้อยคอทองคำได้แหวนทองคำ นะครับอันนี้บอสบอยเพิ่นว่าได้เป็นหอใหญ่เพิ่นได้พี่น้องโอ้ดังนั้นต้องเป็นโชคใหญ่อย่างแน่นอน รอลุ้นรอลุ้นเอาคันแม่นได้อีหลีก็ยินดีนำเด้อเขียนเสื้อว่าแฟนคลับทุกคนนี่ ยินดีนำและพร้อมที่สิโอ้ยิ้มออก ซอยกันพี่น้องซอยกันอธิษฐานซอยกันให้ความฝัน <laughs> มันเป็นจริงพี่น้อง